ค่ะเช้านี้มาพบกับการทำงานของ ป้าหมี่กับป้าเล็กนะคะ มาทำคะน้าไร่เดียวกันนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะพา ไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ การติ การเตรียมตัวการลงงานของพวกเรานะคะ จะพาไปดูป้าหมี่นะคะ
แล้วผักมีมีดปะ อ้อยมีมีดปะ
เนี่ยค่ะวันนั้นที่พาไปดูการกำผัก นี่มาดูวิธีการเตรียม อุปกรณ์อุปกรณ์การกรอกผักนะคะ ต้องตอกถุงก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ผักเปียกนะคะ ผักเปียกจะได้ไม่เน่าเวลาเราใส่ถุง เจี๊ยบ
อะไร
นี่ค่ะเขามีน้ำแข็งให้เราบริการฟรีนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศการ การ การรอลงงานนะคะ นี่ค่ะเวลาว่าง ถ่าย ติ๊กต็อก ค่ะ
ดูสองคนตายอะ
หัวหน้าเป็นไงลงไปเป่าผักมา
ดูไปเลย
ไงเหนื่อยดิ
ทำไมต้องเฉือนทำไม ความสุดนะเจี๊ยบ ไม่ใช่ผัวมันค่ะแต่ต้องทำให้ อุ้ย
นี่เขาก็
สูตรเมื่อวานไปไหน ของหนูของมันสั้น
กินของว่างรอกันนะคะ
แม่เจี๊ยบ เอามานี่พี่สั่งมาแล้วขอเจี๊ยบ
นี่ค่ะมาคุยกับเมียหัวหน้าดิค่ะ มาคุยกับเมียหัวหน้าดิ เอ้ย ภรรยาหัวหน้าค่ะ
ดูทำตาโค้นมากเลย
ทักทายเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ปกติเป็นคนตลกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ไม่เห็นดอกอันเนี้ย อะไร
นี่ค่ะ กำลังเตรียมพื้นที่ในการกรอกผัก ผักที่เรานำกำขึ้นมาในการกรอกนะคะ
หนิง ที่บอกว่า อยู่อยู่นอกหน้าเฮี้ยมากเลยอะ
นี่ค่ะก่อนลงงาน ก็ จะกินข้าวแล้วก็ กินขนมรอเพื่อลงการทำงานนะคะ
ใคร ใครจะเปิดอีกมุกอ่ะไปไปไล่น้ำจะโดนโดนได้อะไรอีสานอะไร
ขณะนั่งรอนะคะ คือว่าก็จะพูดคุยกันนะคะ
โลภมากจัด โลภมากจัด
หัวหน้าเขาไม่เล่นกล้องกับเราเลยอะ
แซวใคร
แต่หัวหน้านิ่งเลย
แล้วหัวใครเตะ
เวลาว่างนะคะ
ใครอ่ะ
เพื่อน
ดูดิ
นั่งถ่าย ติ๊กต็อก
อียาก็ยอมเมียมันก็เอา
เร็ว
ไอ้เหี้ย
นะเห็นก็หย่อมย่าหย่อมตรงกลาง ตรงกลางไม่แตก
ยา เออ
อ่ะป้าหมี โอ้ย ดูดบุหรี่ ไม่ใช่ลุงหมีลุงหมีลุงหมี
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว ดูตั้งสติไปเลยเหี้ย
ทำไมถึงแป๊ดเลย
แล้วดูเขาอยู่ในกล้องนั่นน่ะ
แล้วมันมีเสียงต้นไหม มันมีเสียงต้นไหมทำไมมีเสียงต้นไหม
กูว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงตกจะดังอ่า
โอ้หน่าว่าเสียงอะไรอะ เอาไว้เลย
ตรงนี้สนุกกันค่ะ
อ๋อลูกเคยเยอะอยู่นะแทนที่จะยกให้ลูกเคยยกไปเทน้ำแข็งอ่ะ ช่วงช่วงรอรอเวลาผักแห้งผักเปียกอยู่ ผักมันเปียกน้ำค้างน้ำค้างมันเยอะ ให้ดูฉายให้เขาดูหมอกหมอก
ดูหมอกวันนี้ค่ะ หนาตึ๊บเลยค่ะ นี่รอให้หมอกหายนะคะ เราก็จะได้ลงไปทำงานกัน อย่าลืมติดตามเราพวกเราด้วยนะคะ ป้าหมีกับป้าเล็กนะคะ คลองท่อ แฟมิลี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมตัว ลงทำงานก่อนนะคะ